สโมสรฟุตบอลเชลซี ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เล็งจะเดินหน้าคว้าตัวเคซุสโคโรนาตัวรุกริมเส้นทีมชาติเม็กซิโกวัย ยี่สิบเจ็ด จากปอร์โตมาร่วมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะรอบที่จะถึงนี้ หากพวกเขาพลาดคว้าตัวเจรอนซานโชจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ รายงานจากเดลี่สตาร์ระบุ แม้แฟรงค์แลมพาร์ดต้องการจะคว้าซานโชมาร่วมทัพ แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดเพื่อนร่วมลีกที่กลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าดาวรุ่งชาวอังกฤษไปครอง ทำให้สิงห์บลูต้องมีแผนสำรอง สื่อดังกล่าวระบุว่าโคโรนามีมูลค่าเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น รวมถึงยังสามารถประจำการในตำแหน่งวิงแบ็กได้อีกเช่นกัน นอกจากนี้รายงานดังกล่าวยังชี้อีกว่า อินเตอร์มิลานกับเซบีย่าเคยได้ตามจีบดาวเตะเม็กซิกันรายนี้อีกด้วยในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเชลซีตกเป็นข่าวต้องการร่วมงานกับซาอิดเบนรามา ปีกซ้ายสโมสรเบรนท์ฟอร์ด ระดับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สนนราคาไม่ใช่ถูกๆ เพราะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียว รายงานจากลาเกสตาดูฟองเนกอ้างว่า แฟรงค์แลมพาร์ด ซึ่งเตรียมเสียสองริมเส้นไปหลังจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นั่นก็คือวิลเลียนและเปโดรโรดริเกส ที่จะหมดสัญญาจึงจำเป็นจะต้องหาคนมาแทนที่ รายแรกคือ ฮาคิมซิเยก ปีกขวาของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม สัญชาติโมร็อกโก ล่าสุดติดใจแข้งจากภูมิภาคแอฟริกาเหนืออย่างต่อเนื่อง เพราะล็อกเป้าไปที่เบลลามา สัญชาติแอลจีเรีย ถึงขั้นสื่อเจ้านี้ยกให้เป็นความจำเป็นลำดับต้นๆ ทั้งนี้การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อมูลค่านักเตะในตลาดลดลง จึงเชื่อว่าท้ายที่สุด หากเชลซียื่นข้อเสนอมาที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ก็คงเคาะขาย ดังนั้นหากลงเอยราคานี้จริง เบรนท์ฟอร์ดจะทำกำไรได้ถึง สิบแปด เท่า เพราะตอนซื้อเบนรามามาจากนีสเมื่อซัมเมอร์ สองพันสิบแปด ยังแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น สำหรับนักเตะซีซั่นนี้ลงเล่นไป สามสิบสี่ เกมในลีก ทำไป สิบ ประตู และ แปด แอสซิสต์ ก่อนลีกระงับแข่งเพราะไวรัสระบาด อันดับบนสุดของตาราง คืออยู่ สี่ พื้นที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้น เอเมอร์สัน พาลมิเอลี่ ฟูลแบ็กจอมลุยของเชลซี เล่าให้ฟังถึงความแตกต่างระหว่าง สาม กุนซือระดับโลกที่เคยร่วมงานกัน อย่างอันโตนิโอ คอนเต้ มาริซิโอ ซานี ลูเซียโน สปาลติ เอเมอร์สัน แสดงท่าทีไม่ปิดโอกาสที่จะคัมแบ็กย้ายไปเล่นในศึกเกาโชซิลาอิตาลี โดยออกโรงยาหอมกุนซือคนดังในลีกอิตาเลียนอย่างอันโตนิโอคอนเต้ มาริซิโอซารี และลูเซโนสปาเลตติ ท่ามกลางข่าวลือหนาหูในตลาดซื้อขายนักเตะ ว่ายูเวนตุสและอินเตอร์มิลานก็คือสองอดีตนายใหญ่สิงห์บลูที่คุมทัพอยู่ในเวลานี้ โดยสื่อหลายสำนักคาดการณ์ว่า พวกเราสิงโตน้ำเงินครามจะตัดสินใจปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีม เพื่อระดมทุนเสริมแข้งรายใหม่ ผมมีความสุขมากในเซเรียอา ซึ่งนั่นรวมไปถึงวัฒนธรรมในอิตาลีด้วย มันเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมเลือกเล่นในอิตาลีก่อนหน้านี้ การย้ายจากเซเรียอาอีกครั้งมันมีความเป็นไปได้ แต่ตอนนี้ผมยังมีสัญญาอยู่กับเชลซี และไม่ได้รีบที่จะต้องย้ายไปเล่นที่ไหน ประสบการณ์ที่ผมได้รับกับสิงห์บลูนั้นยอดเยี่ยม จากโค้ชตั้งแต่คอนเต้ ซึ่งเราทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว เพราะเขาเป็นโค้ชอิตาเลียน ส่วนกับซารี่ผมไม่มีคำพูดใดๆที่จะอธิบายถึงฤดูกาลอันยอดเยี่ยมที่ผ่านมาด้วยกัน เราเข้าไปอันดับสามในพรีเมียร์ลีก กุยทางไปถึงคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ รวมทั้งยังคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้อีกด้วย พวกเขาไม่สามารถบ่นอะไรได้จริงๆ กับคอนเต้ผมได้เรียนรู้จากเขามากเหลือเกิน เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม แต่ผมคิดว่าหากพิจารณาเงื่อนไข ที่เราทำงานด้วยกันมา และผลลัพธ์ที่ได้มานั้น ผมได้รับจากซารี่มากกว่าเล็กน้อย ขณะที่สปาเลตติกับโรม่าเป็นมากกว่าเพื่อนหรือพ่อของผม เขามักจะเข้ามาพูดคุยกับผมเล็กน้อย พูดถึงครอบครัว เพื่อทำให้แน่ใจว่านักเตะเรามีความสุข ขณะที่ซารี่จะเน้นหนักกับแท็กติกในสนาม แต่พวกคุณก็สามารถก้าวมาสัมผัสได้เช่นกัน ว่าพวกเขามีหัวใจที่ใหญ่โต แม้ว่าจะไม่ค่อยได้แสดงออกมามากนัก กุนซือทั้งสามคนคล้ายคลึงกันอย่างมาก อาจจะมีส่วนต่างเล็กน้อย ที่ซารี่เน้นรูปแบบการเล่น ขณะที่สปาเลตติเพิ่งจะเปิดโอกาสให้เราซ้อมในสนามซ้อม แต่แน่นอนว่าซารี่หัวร้อนง่ายกว่ามาก ทั้งนี้สัญญาฉบับปัจจุบันของแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า กับสิงห์บลูจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นี้ โดยเจ้าตัวลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น สิบแปด นัดเมื่อรวมทุกรายการ